สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Excel กันนะคะ Excel เป็นโปรแกรมทางด้านตารางคำนวณนะคะ มีความสามารถในด้านการสร้างตาราง การคำนวณ การวิเคราะห์นะคะ ข้างบนแถบเครื่องมือนะคะ ซึ่งใน Excel เรียกว่า Ribbon นะคะ มีหลายหมวดหมู่ให้เราได้เลือกใช้งานกันนะคะ ข้างล่างที่เราเห็นเป็นตารางนะคะ แต่ละช่องเราสามารถใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ ไม่ว่าตัวเลขหรือตัวหนังสือนะคะ อย่างที่เราต้องการนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนในการใช้ Excel ในการคำนวณแบบพื้นฐานกันนะคะ ไม่ว่าเราจะคำนวณอะไรก็แล้วแต่ให้เราขึ้นต้นเท่ากับก่อนทุกครั้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เท่ากับ เท่ากับ 2 บวก 2 ก็จะเท่ากับ 4 หรือเท่ากับ 2 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 0 เท่ากับ 2 คูณ 2 ก็จะเท่ากับ 4 เท่ากับ 2 หาร 2 ก็จะเท่ากับ 1 นะคะ ก็คือในการคำนวณของ Excel นี้เราสามารถคำนวณในการบวกลบคูณหารได้นะคะ แบบขั้นพื้นฐาน หรือยกตัวอย่างเช่น 55 ขออภัยค่ะ ต้องเท่ากับก่อนนะคะ เท่ากับ 55 เท่ากับ 55 ลบ 67 ก็จะติดลบ 12 แบบนี้นะคะ ก็คือ Excel นี้มันสามารถคำนวณได้เหมือนเครื่องคิดเลขเลยนะคะ หรือถ้าเกิดเราจะคำนวณแบบเยอะๆก็เท่ากับ 2 บวก 3 ขออภัยค่ะ เท่ากับ 2 บวก 3 คูณ 5 ก็เท่ากับ 192 ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้ Excel นี้คำนวณได้นะคะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรับ format นะคะ เราจะกดตรงนี้นะคะ เป็นจังหวัดนะคะ เช่น นครราชสีมา นครศรีธรรมราชนะคะ แทนที่เราจะกด enter นะคะ เราก็จะหรือกดไปด้านขวาเราก็จะกดแท็บได้เลยค่ะ กดแท็บนะคะเราก็จะเขียนกรุงเทพมหานคร เทพ มหานคร ค่ะ สังเกตไหมคะว่า ตรงนี้ค่ะ มันจะแสดงไม่ครบสาเหตุเพราะว่าคอลัมน์มันไม่พอนั่นเองนะคะ วิธีแก้ก็คือขยับคอลัมน์ให้กว้างขึ้นค่ะ เช่นคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับให้มันเท่ากับคอลัมน์ที่เราต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หรือเราพิมพ์ตัวอักษรให้มันเล็กลงนะคะ การขยับคอลัมน์เส้นคอลัมน์นั้นทำง่ายมากค่ะ คือคลิกที่เส้นคอลัมน์ได้เลยนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องลากทีละอันนะคะ เราสามารถเลือกข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ เราสามารถเลือกข้อมูล ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรง เส้นกลางคอลัมน์ค่ะ กลางเส้นคอลัมน์นะคะ คลิกได้เลยค่ะ มันก็จะเท่ากันทั้งหมดนะคะ เส้นมันจะเท่ากันทั้งหมด มันปรับคอลัมน์ความกว้าง ความพอดีค่ะ แล้วก็ ข้อความอยู่ข้างในนะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ Copy ใน Excel ด้วยขั้นตอนพื้นฐานง่ายๆนะคะ โดยขั้นตอนแรกที่เราทำกันเป็นประจำนะคะ ก็คือ การ กดเข้าไปนะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็ไป Copy ค่ะ เลือก Copy นะคะ แล้วก็เลือกช่องที่เราจะวางลงแล้วเราก็กดวางลงเลยค่ะแล้วก็จะได้ธรรมดานะคะ แล้วก็แบบอีกอย่างที่เราทำกันนะคะ ก็ เลือกนะคะ เลือกเลยค่ะ เลือกแล้วก็ Ctrl C ค่ะ แล้วก็จะวางก็กด Ctrl V ค่ะ แล้วก็จะได้นะคะ แต่ ในนี้ที่เรา Copy กันนะคะ ไม่ได้ Copy แค่ข้อมูลนะคะ แต่จะ Copy Format ไปด้วยนะคะ ถ้าเราจะเอา เนี่ยนะคะ Copy Format ก็เหมือนเราใส่ สีนะคะ แล้วเราก็ Copy ค่ะ วางเราก็จะได้แบบ มีทั้ง ข้อมูลแล้วก็ Format ของมันไปด้วยอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเราจะเอาแบบ เอาแค่ข้อมูลนะคะ ก็จะ ปึ๊บแล้วก็ Copy นะคะ เอาแค่ข้อมูลค่ะ เอาสี Copy นะคะ Copy แล้วก็เราจะวางนะคะ เราจะวางเราก็ไปเลือก เอาเป็น เพจ value นะคะ เราจะได้แค่ ข้อมูลมานะคะ แบบนี้ค่ะ ในการ Copy นะคะ ข้อมูลการ Copy ข้อมูลนะคะ นอกจากจะ Copy เพจแล้วนะคะ เรายังสามารถ Copy ด้วยการลากข้อมูลได้ด้วยนะคะ คือกดนะคะ แล้วก็จะมี คลิกข้อมูลต้นฉบับก่อนนะคะ ข้อมูลต้นฉบับก็เราเลือก 2 ไว้นะคะ แล้วก็ เราจะเรียกไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงมุมนี้ว่า fill handle นะคะ เราก็จะกดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะลากมาเลยค่ะ ลากมา ก็จะ ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเลือกอะไรเป็นแบบ ทั้งสีทั้งอะไรนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ fill handle นะคะ ตรง สี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ กดแล้วก็ ลากลงมาเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เราจะมาสอนการบันทึกงานใน Excel กันนะคะวันนี้ ขั้นตอนแรกคือเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา นี่หน้าต่างเราก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนที่2เราก็พิมพ์งานที่เราต้องการลงไปเลย โอเค เมื่อเราพิมพ์งานเสร็จแล้วเราก็ เลือกตรงไฟล์ได้เลย เลือกตรงบันทึกเป็น เลือกตรงเดสก์ท็อป โอเค มันจะขึ้นแบบนี้มาให้เรา ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่องานของเราได้ โอเค เมื่อเรา เปลี่ยนชื่อไฟล์งานของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถบันทึกงานได้เลยนะคะ เรามากดตรงนี้ได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นเลย ขอบคุณค่ะ